รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ภูผา กับแสงนาที อาจกั้นขวางหนทางที่เราเจอกัน แต่ไม่อาจขวาง หัวใจที่รักเธอ แม้ไม่อาจพบเจอ ไม่เคยลืมสักวัน
ข้าเจ้ามณีริน
บัวเงิน นี่เจ้านางมณีริน นี่บัวเงิน รู้จักกันไหมเฮีย
ดูท่าทางไม่เบาแล้วเรา ยายไก่พูดสวยดีนะคะ สวยไหมล่ะ
ไอ้สวยอะมันสวยหรอกนะแต่ไม่ควรจะอยู่เป็นหล่อน
บัวเงินเปิ้นเป็นญาติทางทางของเจ้าแม่ ต้นตระกูลเปิ้นกินเมืองแต้ เรื่องคำเตี้ยง
ทำไมชื่อเฮียอย่างนั้นล่ะ ก็ชื่อเฮียอย่างนี้แหละ
บัวเงินเปิ้นทอผ้าเก่งขนาด เจ้านางน้อยเปิ้นก็ทอผ้าเก่งเหมือนกันนะ
แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันบ่ได้ แต่ถ้าแข่งเรื่องความฮัก ก็คงจะบอกมีไผยอมไผหรอก มาตี้หลายเตื้อแล้ว ว่าข้าเจ้าบ่ได้อยากเป็นพระตายา บ่ได้อยากเป็นแม่เจ้าเวียงเจียงใหม่ แล้วก็บ่ได้อยากแต่งงานกับเจ้าสิริวัฒนาจากว่า จะหลงวะ แต่อัน ข้าเจ้าก็สนใจแล้วเนอะ
อีเมยยิงอยู่ที่ใด อีเมย ยิงอยู่ที่ใด อีเมย ยิงอยู่ที่ใดอีเมย
เรียกแม่เคยกะหรี่ สมัยก่อนเราเรียกปุ๊มาป้าเดี๋ยวนี้เรียกแม่กะหรี่
อีเมย ยิงอยู่ที่ใด
เกี่ยวเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยเสียงคนจะหลับจะนอน
หายอยู่นี่เจ้าหมอ
มึงหันแล้วก็ มันไม่ดิ้นเนี่ยของข้าทายกู
หม่อมบ่ต้องกลัว อีนาไหน ที่มันกล้าในศัตรูของหม่อม เมยจะควักหัวใจของมันออกมา ฮือหม่อมเอง แฮ่
มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
นั่นสิเหี้ย
จอบหนังได้ไหม
กูได้ยินกูได้ยิน
จำกูบ่ได้กะ อีมันนี่ริ
เหี้ย
เจ้าเป็นอะไรตาย
กูถูกข่มขืน สักพักอย่างมึงใครก็เอาอีกไป
แต่ข้าจะส่งเจ้าไปที่ชอบที่ชอบ
ที่นี่แหละกูชอบ ผู้ชายเยอะจริง มึงระวังตัวให้ดีแล้วกัน
ปล่อยแสงใส่พวกเราแล้ว
แสงเหี้ยอะไรล่ะกูผีไม่ได้สัตว์ประหลาดเอาแสงไปไหน
เจ้าจัดการเลย ขามันขามัน
มาเลยครับ
ขามันขามัน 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 มึงเกิดเป็นผีแม่นี่ มันช่วยยังกูได้ ออกไปมึงออกไปกูไม่อยากเห็นหน้ามึงอีกเลย มึงมันอีกแล้ว ออกไป ออกไป
หายอยู่นี่เจ้าหมอ หาย
มาตากูบ้างเชิญ
หายอยู่นี่เจ้าหมอ หาย หายเจ้าหมอ ไม่คันหู
พอเถอะอี